ตัวของ Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือว่า GULF เนี่ยค่ะนำโดยคุณยุพาพินวังวิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงิน ตอกย้ำความสำเร็จด้วยการคว้ารางวัล Issuer of the Year นะคะในงานมอบรางวัลตราสารหนี้ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จัดโดยสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย เพื่อมอบให้แก่ผู้ออกหุ้นกู้เอกชน ที่มีบทบาทโดดเด่นในการพัฒนาตลาดตราสารหนี้ภาคเอกชนค่ะ โดยการออกตราสารหนี้อย่างต่อเนื่องนะคะเป็นที่ยอมรับจากนักลงทุนในวงกว้าง อย่างต่อเนื่องและยาวนานด้วย ภายใต้การดำเนินงานตามหลักบรรษัทภิบาลด้านการกำกับกิจการที่ดี โดยที่มีคุณสมหมายภาษีประธานกรรมการสมาคม ตลาดตราสารหนี้ไทยเป็นผู้มอบรางวัลในงานมอบรางวัลตราสารหนี้ยอดเยี่ยมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตัวของคุณยุพาพินวังวิวัฒน์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงิน บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนได้กล่าวว่า ทางบริษัทได้ออกหุ้นกู้มาแล้วหลายครั้ง เป็นจำนวนกว่า หนึ่งแสนล้านบาท ซึ่งในปีที่ผ่านมาก็เป็นปีแรกค่ะ ที่ทางบริษัทได้เสนอขายหุ้นกู้ให้กับประชาชนทั่วไป ตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้นักลงทุนรายย่อย ได้เข้าถึงหุ้นกู้ของ GULF แล้วก็ส่วนหนึ่งได้มีการขายผ่านแอปเป๋าตังด้วย โดยกล่าวขอบคุณทางสมาคมตราสารหนี้ไทย กลุ่มธนาคารและสถาบันการเงินตลอดจนนักลงทุนที่เชื่อมั่นใน GULF ค่ะ ในส่วนของรางวัลตราสารหนี้ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เขามีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่ององค์กร และบุคลากรที่มีความโดดเด่นในธุรกรรมตราสารหนี้ และส่งเสริมให้องค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพัฒนาตลาดตราสารหนี้ให้เติบโตอย่างยั่งยืน โดยการตัดสินรางวัลตราสารหนี้ยอดเยี่ยม มาจากผลการลงคะแนนของคณะกรรมการตัดสิน สถิติ ผลการดำเนินงาน รวมถึงการลงคะแนนจากผู้มีส่วนร่วมในตลาดตราสารหนี้ด้วยค่ะ
ครับส่วนความคืบหน้าเรื่อง